ข้อหนึ่ง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันประกาศใช้ตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราชใด ตอบ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ข้อสอง คำว่างานสารบรรณหมายถึงงานชนิดใด ตอบ งานที่เกี่ยวกับการบริหารงานเอกสาร ข้อสาม หนังสือ ตามระเบียบนี้หมายถึงหนังสือประเภทใด ตอบ หนังสือราชการ ข้อสี่ คำว่าส่วนราชการหมายถึงหน่วยงานประเภทใดบ้าง ตอบ กระทรวงทบวงกรม สำนักงานหรือหน่วยงานของรัฐ ราชการบริหารส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น ข้อห้า ความรวมถึงคณะอนุกรรมการ คณะทำงาน หรือคณะบุคคลอื่นที่ปฏิบัติงานในลักษณะเดียวกัน ให้เรียกคณะบุคคลเช่นนี้ว่าอย่างไร ตอบ คณะกรรมการ ข้อหก ผู้ที่รักษาการตามระเบียบนี้ได้แก่บุคคลใดบ้าง ตอบ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อเจ็ด บุคคลใดเป็นผู้มีอำนาจตีความและวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบนี้ ตอบ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อแปด ผู้ที่มีอำนาจตีความและวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบนี้สามารถจะขอความคิดเห็นจากคณะบุคคลใดประกอบการพิจารณาก็ได้ ตอบ คณะกรรมการ ข้อเก้า หนังสือราชการที่รวมทุกประเภทแล้วมีกี่ชนิด ตอบ หก ชนิด ข้อสิบ การลงชื่อในหนังสือภายนอกที่ถูกต้องควรเป็นลักษณะใด ตอบ การลงลายมือชื่อเจ้าของหนังสือและให้พิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือ ข้อสิบเอ็ด ตำแหน่งในหนังสือภายนอกให้ลงอย่างไรจึงจะถูกต้อง ตอบ ให้ลงตำแหน่งของเจ้าของเรื่อง เจ้าของหนังสือ ข้อสิบสอง ส่วนราชการ เจ้าของเรื่องที่ออกหนังสืออยู่ในระดับกระทรวงหรือทบวงให้ลงชื่ออย่างไร ตอบ ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่องทั้งระดับกรมและกอง ข้อสิบสาม ข้อใดที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างหนังสือภายนอกกับหนังสือภายใน ตอบ หนังสือภายนอกใช้กระดาษตราครุฑ หนังสือภายในใช้กระดาษบันทึกข้อความ ข้อ สิบสี่ เรื่องซึ่งหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป กำหนดโดยทำเป็นคำสั่งให้ใช้หนังสือประเภทใดตามระบบสารบรรณที่ถูกต้อง ตอบ หนังสือประทับตรา ข้อ สิบห้า ส่วนราชการระดับต่ำกว่ากรมลงมา สามารถที่จะใช้หนังสือประทับตราได้หรือไม่ ตอบ ไม่ได้